ขาช็อปออนไลน์ต้องฟัง เพราะคุณอาจจะเสียตังค์ทั้งที่ไม่ได้สั่งของก็ได้นะคะ มีผู้หญิงคนหนึ่งเธอเคยเป็นแม่ค้าออนไลน์ค่ะ วันดีคืนดีก็ผันตัวมาเป็นมิจฉาชีพ เพราะว่าได้ไอเดียว่าไปซื้อรายชื่อจากบริษัทส่งของ แล้วก็เอารายชื่อเหล่านั้นมาใช้ในการส่งของ อ้าว เอามาส่งได้ยังไง เขาไม่ได้สั่งนี่นะ ใช่ค่ะ เธอใช้วิธีการเก็บเงินปลายทาง คือเธอเนี่ยสั่งของมาจากกรุงเทพ เป็นชาวตรังนะ แต่ว่ามาแพ็คของที่ภูเก็ต หลังจากนั้นก็ให้พัสดุเนี่ยไปส่งของตามบ้านคนตามรายชื่อที่ไปซื้อมานั่นแหละค่ะ แบบเก็บเงินปลายทาง ซึ่งมันจะมีคนที่สั่งอะไรไปบ้างวะจำไม่ได้เหมือนกันน่ะจ่ายไปก่อนจ่ายไปก่อน เยอะมากนะคะ รายได้ของเธอวันหนึ่งเป็นหลักแสนบาทเลยนะคะ ตำรวจจับได้ค่ะ แล้วเธอก็สารภาพว่า เธอทำแบบนี้มาตั้งแต่เดือนสิงหาคม 2567 เธอได้ไปเท่าไหร่แล้วเดือนละเป็นแสนนะไปคูณเอาอ้าวเพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่สั่งของนะ เอาดีๆนะ ตอนนี้มิจฉาชีพมาทุกทางเลย ข้อความ SMS ก็มา ส่งของแบบเก็บเงินปลายทางก็มาไหนเคยมีประสบการณ์ที่ได้ของแบบที่ไม่ได้สั่ง ได้ของแบบที่ไม่ตรงปกอะไรครับเนี่ย คอมเมนต์เอาไว้ให้อ่านหน่อยได้ไหมคะ